มาตั้งแต่วันที่ 26แล้วก็ไปบ้านมั่งอะไรมั่งแล้วก็มาสิงสถิตอยู่แถวๆนี้แหละบ้านไหนว่างก็นอนตรงนั้นแหละก็มาทำหาอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าผู้ว่าไม่ทำอะไรเลยไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่อันนี้พื้นที่ของประเทศไทยทำไมต้องให้เขมรมาอยู่และควรที่จะมีคำเด็ดขาดสักทีคือไล่ออกได้แล้วถ้าไม่ออกก็รักมากใช่ไหมพื้นที่ประเทศไทยวางไข่ให้มันตายตรงนั้นแหละมันจะได้เฝ้าพื้นที่ตรงนั้นไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากมายประชาชนคนไทยก็เหนื่อยทหารก็เหนื่อยถามนี่ว่าผู้ว่านอนหลับได้ยังไงเขาสาปแช่งคุณทั้งประเทศบางประเทศเขายังสาปแช่งคุณเลยเพราะว่าคุณเลว
26 กลับมาอีกมา
จริงเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะออกจากตำแหน่งได้แล้วเหนื่อยไหมถามว่านักข่าวก็เหนื่อยต้องมานั่งทำข่าวเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเหมือนกันประชาชนก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้ว่าควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้วถ้าแน่จริงนะผู้ว่ากับตุ๊กอะตัวต่อตัวไหมตัวต่อตัวกูไม่ตีเขมรละกูจะตีไอ้ผู้ว่าหน่อย
อาญา แน่
กูพร้อมตายแล้วทุกวันเนี่ยคือ
ยา
ไม่ได้สนใจอะไรแล้วชีวิตนี้เกิดมาเพื่อชาติแล้วอ่ะไม่ใช่ทหารแต่เป็นประชาชนคนไทยเราก็คือเจ้าของแผ่นดินทุกคนถูกไหมแล้วถามว่าผู้ว่าทำอะไรอยู่คนเราอ่ะมึงเป็นเจ้าบ้านเป็นพ่อของคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยในเมื่อลูกมึงโดนรังแกมึงมุดอยู่ในรู มึงทำไมไม่ออกมาทำงานมึงกินเงินภาษีประชาชนทำไมกูด่าจนเสียงแหบแล้วบอกเลยว่าตัวต่อตัวไหมคะ กูผู้หญิงมึงผู้ชายพ่อแม่กูก็สอนให้เป็นคนดีเพราะฉะนั้นกูอยากต่อยมึงเนี่ยมาไหมกูก็ไม่ใช่นักมวยกูก็ไม่ใช่คนเก่งต่อให้กูแพ้กูก็ยังภูมิใจถ้าปัญหาเยอะนักมึงทำไม่ได้มึงหุบปากแล้วมึงนอนไปซะเดี๋ยวกูกับคุณกันและประชาชนทุกคนจะสร้างกำแพงขึ้นมาเองมึงโอเคไหมจะได้วัดศักยภาพในการทำงานว่ารัฐบาลพวกมึงทำอะไรกันอยู่กับประชาชนก็ทำอะไรได้บ้างประชาชนสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่พวกมึงคิดเพราะฉะนั้นควรที่จะออกจากประเทศไทยได้แล้วมึงออกไปเลยไปอยู่ฝั่งเขมรค่ะรักมันมากก็ไปอยู่เลยค่ะมีใครอยากช่วยด้วยเอาใส่แม่งเต็มที่
เอาช่วยกันช่วยกันเสียงแหบแล้ว
ใช่ช่วย กันช่วยกันเสียงแหบแล้วเสียงแหบแล้วมาจากการพี่ดำ
ช่วยกัน ด่าเลย
มา
อันนี้
เอามานี่มาพูดเลยเอาบอกว่า
ใส่เลยไม่ต้องอายมีอะไรใส่แม่งเลย
มาครั้งแรกเอามาครั้งแรกเอามาครั้งแรกเร็วบอกว่ามาครั้งแรก
พูดไปเถอะให้น้องๆลูกๆเขาพูดกัน
ครับจะโปเลย
มา
ในส่วน
ไม่ต้อง
ครั้งแรก
ของเราตอนนี้เรามีความต้องการยังไงบ้างคุณพี่
การให้สร้างรั้ว
อืมอืม
แค่สร้างรั้วก็จบแล้วมึงจะคิดมากทำส้นอะไร
อืม
งบประมาณทำเป็นโน่นนี่นั่นเปลืองงบประมาณแต่มึงทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์เอาไปให้พวกเขมรนะมึงยังไม่เห็นเสียดายเลยมึงเสียดายทำอะไรมึงไม่ต้องออกก็ได้เดี๋ยวประชาชนเขาร่วมกันเองแค่รั้วน่ะเขาทำได้มึงไม่ต้องมาคัดค้านหรอกแล้วมึงไม่ต้องมาอะไรมึงหุบปากแล้วนอนเฉยๆไปดูดมึงก็ได้ไปหรือจะไปดูดใครอีกฝั่งเขมรมันก็ไปเลยพอแค่เนี้ย หุบปากเลยแล้วอยู่เฉยๆลาออกก็ได้เดี๋ยวประชาชนจัดการกันเองคุณกันก็มีเนี่ยทุกวันเนี่ยคนไทยพึ่งไทยพึ่งคุณกันคุณพี่เอ๋เรามีพระมหากษัตริย์พอแล้วก็มีทหารที่ดูแลเราถามว่ารัฐบาลมีไว้ทำอะไร
ใช่